สวัสดีเหล่านักปราชญ์ผู้มีปัญญา และผู้ที่ปรารถนาค้นพบแสงสว่างในชีวิต วันนี้เรามาถึงคัมภีร์มรกตแผ่นที่ 12 ที่ถูกค้นพบโดยดร.มูเรียลโดเรียล ขอขอบคุณผู้แปล ริทเทิลโยดา ขอให้ทุกท่านใช้หัวใจฟัง แล้วท่านจะได้รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ การตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ คัมภีร์มรกตแผ่นที่ 12 กฎเกณฑ์แห่งเหตุและผล กุญแจของคำพยากรณ์ โอ้มนุษย์เอ๋ย เจ้าจงสดับฟังต่อคำสอนแห่งภูมิปัญญาของข้า จงตั้งใจฟังต่อเสียงแห่ง Thoth ชาวแอตแลนติส ข้าได้เอาชนะกฎเกณฑ์แห่งเวลา และที่ว่างอวกาศ ข้ามีความหยั่งรู้บรรลุถึงอนาคตการแห่งห้วงกาลเวลา ข้ารู้ว่ามนุษย์นั้นอยู่ในการเคลื่อนไหวของเขาผ่านทางที่ว่างกาลเวลา ซึ่งจะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งสูงสุด มนุษย์เอ๋ย เจ้าจงรู้เถิดว่า สิ่งทั้งหมดทั้งปวงของอนาคต คือหนังสือที่เปิดอยู่ต่อเขาผู้นั้นที่สามารถอ่านมันได้ ผลลัพธ์ทั้งปวงจักออกมาจากต้นเหตุของมัน ประดุจผลลัพธ์ทั้งปวงเติบโตแตกหน่อมาจากสาเหตุเริ่มต้น เจ้าจงรู้ไว้เถิดว่า อนาคตมิได้ถูกลิขิตไว้หรือเที่ยงตรง แต่มันแปรเปลี่ยนไปตามต้นเหตุที่นำออกไปสู่ผลลัพธ์ จงมองดูในต้นเหตุการกระทำของเจ้า ที่ชักนำไปสู่สิ่งที่กำลังดำรงอยู่ และแน่นอนเจ้าจะเข้าใจทั้งหมดที่เป็นผลลัพธ์ ดังนั้นแล้วมนุษย์เอ๋ย จงทำให้แน่ใจว่าผลลัพธ์เจ้านั้นจะถูกนำออกมาจากต้นเหตุของผลลัพธ์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นตลอดไป เจ้าจงรู้เถิดว่า อนาคตกาลนั้นไม่เคยถูกลิขิตไว้ แต่เป็นไปตามความตั้งใจมุ่งหมายของมนุษย์เอง ที่มันจะเคลื่อนไปตามผ่านทางการเคลื่อนไหวของเวลาและที่ว่างไปสู่เป้าหมายที่การเริ่มต้นใหม่ของกาลเวลา มนุษย์สามารถอ่านเพียงอนาคตได้ที่ผ่านทางต้นเหตุที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์เท่านั้น เจ้าจงเสาะแสวงหาภายในความสัมพันธ์ของสาเหตุปัจจัยที่เกิด และเจ้าจักค้นพบผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอน เจ้าจงสดับฟังเถิดมนุษย์เอ๋ย ซึ่งข้าจักกล่าวถึงอนาคต พูดถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปตามสาเหตุปัจจัย เจ้าจงรู้ไว้เถิดว่า มนุษย์นั้นอยู่ในการเดินทาง ท่องไปในแสงสว่างของพวกเขา เป็นการค้นหาอยู่ตลอดกาล เพื่อที่จะหลบออกจากความมืดที่รายล้อมเขาอยู่ ดั่งประดุจเงามืดที่คอยรายล้อมเหล่าดวงดาวอยู่ในท้องนภา และคล้ายดั่งดวงดาราที่อยู่ในท้องฟ้าที่ว่างอวกาศ เขาจักต้องเปล่งประกายออกมาจากเงามืดแห่งยามรัตติกาล โชคชะตาของเขาเองจักนำทางตลอดไป จนกระทั่งเขาเป็นผู้รู้แจ้ง เป็นหนึ่งเดียวกับแสง ใช่แล้ว วิธีการของเขาเองที่ทอดตัวไปท่ามกลางเงามืด ก่อนการเติบโตของเขาเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล กลวิธีของด้านมืดนั้น เป็นหนทางที่เขาจะต้องเอาชนะเงามืดที่ไหลบ่าลายล้อมเขาดุจยามรัตติกาล ห่างไกลออกไปในห้วงอนาคตกาล ข้าได้เห็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาจากแสงสว่างความรู้แจ้ง เป็นอิสระจากด้านมืด ซึ่งเป็นโซ่ตรวนผูกมัดจิตวิญญาณ มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในแสงสว่าง ปราศจากพันธนาการของด้านมืดที่ปกปิดความรู้แจ้ง ซึ่งก็คือแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณของพวกเขาเอง โอ้มนุษย์เอ๋ย เจ้าจงรู้ไว้เถิดว่า ก่อนที่เจ้าจะบรรลุถึงสิ่งนี้สิ่งนั้น มีหลายๆเงาด้านมืดที่จักต้องตกลงมาบนแสงสว่างของเจ้า จงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะกับเงามืดของด้านที่มืดมิด และจงเป็นภาพสะท้อนมายาของใจด้านมืด จงเป็นแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ ที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟันสู่ความเป็นอิสระ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ คือการต่อสู้ระหว่างความสว่างและความมืด ยุคสมัยเก่าก่อน และยังจะใหม่อยู่ตลอดกาล ความรู้ยังอยู่ในยุคสมัยห่างไกลไปในอนาคต แสงสว่างจักเป็นทุกสิ่ง และความมืดจักพังทลายลง มนุษย์เอ๋ยเจ้าจงสดับฟัง ต่อคำสอนแห่งภูมิปัญญา จงเตรียมพร้อม และเจ้าจะไม่ถูกผูกมัด แสงสว่างของเจ้า มนุษยชาติได้มีการตื่นฟื้นขึ้น และล่มสลายอยู่ตลอดกาล คลื่นใหม่ๆแห่งจิตสำนึกตระหนักรู้ไหลมาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลึกล้ำเบื้องล่างของเราไปสู่ความรู้แจ้งแห่งเป้าหมายของพวกเขา เจ้าทั้งหลาย บุตรของข้า ได้ขึ้นมาจากสถานภาพซึ่งเหนือกว่าสัญชาตญาณดิบ ความเป็นสัตว์ร้ายเล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งบัดนี้ เจ้าคือความยิ่งใหญ่ของเหล่าหมู่มวลมนุษยชาติทั้งปวง จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ก่อนหน้าพวกเจ้ายังมีชนชาติอื่นยิ่งใหญ่กว่าพวกเจ้า ข้าจักบอกเจ้าว่าก่อนหน้าพวกเจ้ายังมีชนชาติอื่นที่ล่มสลายลง ซึ่งดังนี้แล้ว เจ้าจักมาสู่จุดจบเช่นกัน รวมทั้งบนแผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่ตอนนี้ ชนไร้อารยธรรมจะได้อาศัยอยู่ และได้หันเหขึ้นไปสู่แสงสว่างปัญญา สิ่งที่หลงลืมไปจะเป็นภูมิปัญญาโบราณ อย่างไรก็ตาม มันจะยังดำรงอยู่ตลอดกาล ซ่อนเร้นจากหมู่มวลมนุษยชาติ ใช่แล้ว ในดินแดนที่พวกเจ้าเรียกว่าชาวเข็ม หรืออียิปต์โบราณ ชนชาติเหล่านี้จักผุดเกิดขึ้นและล่มสลายลงไป และถูกหลงลืมไป พวกเจ้าจะเป็นของเด็กน้อยของมนุษยชาติ จนกระทั่งเจ้าจะได้ย้ายไปสู่ดวงดาวในที่ว่างเหนือขึ้นไปจากนี้ หลังออกจากสถานที่ที่เจ้าได้อาศัยอยู่นี้ จิตวิญญาณของมนุษย์เคลื่อนย้ายอยู่เป็นนิจมุ่งไปข้างหน้า พันธนาการความผูกพันใดๆ ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากดาวดวงใดดวงหนึ่ง แต่การเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดกาล สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เบื้องหน้าของเขา ที่ที่เขาจะหลอมละลายอยู่ในแสงสว่างแห่งสิ่งสูงสุด เจ้าจงรู้เถิดว่าจะก้าวไปข้างหน้าชั่วนิจนิรันดร์ เคลื่อนไหวไปโดยกฎเหตุและผล จนกระทั่งเข้าไปในจุดสิ้นสุด ทั้งสองจะกลายเป็นหนึ่งเดียว และเป็นสิ่งสูงสุด ใช่แล้วมนุษย์เอ๋ย ภายหลังที่เจ้าไปแล้ว พวกชนชาติอื่นๆ จะเคลื่อนย้ายมาอยู่ในสถานที่ที่เจ้าเคยอาศัย องค์ความรู้รวมทั้งภูมิปัญญารู้แจ้งทั้งหมดจะถูกลืม และมีเพียงความทรงจำของพระเจ้าที่จะช่วยให้รอดได้ ดุจในฐานะข้ากับเจ้า ข้าเป็นพระเจ้าโดยองค์ความรู้แจ้งของข้ามอบให้เจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อเจ้าจักเป็นเทพเจ้าแห่งอนาคตกาล เพราะความรู้ของเจ้าเหนือไปกว่าพวกเขามากมายยิ่งนัก แต่จงรู้ไว้ว่าทั้งหมดจะผ่านยุคสมัยที่มนุษย์จะเข้าสู่กฎแห่งจักรวาลได้ เมื่อเขามีความมุ่งมั่นปรารถนา ยุคสมัยที่จะมาถึงนั้น จะได้เห็นการฟื้นขึ้นของภูมิปัญญาความรู้แจ้ง สู่ผู้ที่มาถึง จะได้รับมรดกในสถานที่ของพวกเจ้าบนดาวดวงนี้ พวกเขาจะหันเหหนทาง เข้ามาอยู่ในภูมิปัญญารู้แจ้ง และเรียนรู้ที่จะขับไล่ความมืด ด้านมืดด้วยแสงสว่าง พวกเขาจักมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ผ่านยุคสมัยที่จะนำอิสรภาพแห่งแสงสว่าง ความรู้แจ้งให้แก่ตัวตนของพวกเขาเอง แล้วมนุษย์จะมีสงครามที่ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้โลกสั่นสะเทือนไปตามวิถีทางของมัน แล้วจากนั้นพาราดอนแห่งด้านมืดจักเปิดสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืดมิดยามรัตติกาล เมื่อนั้นมนุษย์จะพิชิตมหาสมุทรและบินไปในอวกาศด้วยปีกเหมือนนก เมื่อเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากฟ้าผ่า การควบคุมใช้สภาพดินฟ้าอากาศเป็นอาวุธ แล้วเวลาของสงครามก็จะเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้จะเป็นระหว่างกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ สงครามที่ยิ่งใหญ่ระหว่างความมืดและความสว่าง ประเทศชาติหนึ่งจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับประเทศชาติหนึ่ง ใช้พลังจากด้านมืดที่จะสลายโลก อาวุธของกองกำลังนั้นจะเช็คให้มนุษย์ให้ออกจากโลก เกือบถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนเผ่าพันธุ์ มนุษย์จะหายไป จากนั้นบุตรชายแห่งอรุณรุ่งจะออกมาปรากฏ และให้คำสั่งกับเหล่ามนุษย์โดยกล่าวว่า โอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงหยุดจากความมุ่งมั่นของเจ้า ที่จะต่อสู้กับเหล่าพี่น้องของเจ้าเอง เพียงแต่เจ้าทั้งหลายสามารถเข้ามายังแสงสว่าง จงหยุดจากความไร้ศรัทธาของเจ้า จงปฏิบัติตามหนทางแห่งความรู้ของเจ้าอย่างถูกต้องเถิด หลังจากนั้นแล้ว มนุษย์ก็จะหยุดความมุ่งมั่นสู้รบของพวกเขาที่เป็นการต่อสู้ระหว่างพี่น้องกับพี่น้อง และบิดาต่อสู้กับบุตร จากนั้นบ้านอันดั้งเดิมโบราณของผู้คนของข้าจะยกตัวขึ้นจากสถานที่ที่ถูกฝังอยู่ใต้มหาสมุทรอันมืดมิด หลังจากนั้นยุคสมัยแห่งแสงสว่างจักปรากฏตัวออกมา ด้วยว่ามนุษยชาติทั้งหลายมีการแสวงหาแสงสว่างแห่งเป้าหมายสูงสุด จากนั้นแล้วเหล่าพี่น้องภราดรแห่งแสงสว่าง จะร่วมกันปกครองผู้คนในประเทศความมืดมิดแห่งยามรัตติกาลให้ออกพ้นไป ใช่แล้ว บุตรแห่งมวลมนุษยชาติจะมีความก้าวหน้านับต่อจากนี้ และก้าวขึ้นไปยังเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาจะกลายเป็นบุตรแห่งแสงสว่าง เปลวเพลิงแห่งความโชติช่วงจะเป็นของจิตวิญญาณของพวกเขาไปชั่วนิจนิรันดร์ องค์ความรู้และภูมิปัญญารู้แจ้งจะเป็นของมนุษย์ที่อยู่ในยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่ สำหรับพวกเขาที่เข้าใกล้เปลวไฟแห่งนิรันดร์ คือแหล่งกำเนิดแห่งภูมิปัญญาความรู้แจ้งทั้งปวง สถานที่แห่งการเริ่มต้น ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับจุดสิ้นสุดของสรรพสิ่ง ใช่แล้ว ในยุคสมัยนั้นยังไม่เกิดขึ้นมา ทุกสิ่งทั้งหมดจะต้องเป็นหนึ่งเดียว และหนึ่งเดียวจะเป็นทุกสรรพสิ่ง มนุษย์คือความโชติช่วงที่สมบูรณ์แบบแห่งจักรวาลนี้ที่จะก้าวไปข้างหน้า ไปยังสถานที่ที่อยู่ในดวงดารา จักต้องเคลื่อนย้ายแม้กระทั่งออกมาจากที่ว่าง กาลเวลาไปสู่ที่อื่นดวงดาราที่เหนือขึ้นไปยิ่งกว่า นานมากแล้วที่เจ้าสดับฟังต่อข้า โอ้บุตรของข้า นานมากแล้วที่เจ้าสดับฟังต่อภูมิปัญญารู้แจ้งแห่ง Thoth ณ บัดนี้ข้าจะไปจากเจ้าเข้าไปสู่ความมืด บัดนี้ข้าจะไปสู่วิหารแห่งอมันทิ ซึ่งเป็นที่สถิตในอนาคต เมื่อถึงยุคแห่งแสงสว่าง ข้าจะกลับมาหามนุษย์อีกครั้ง แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ เจ้าจงรู้เถิดว่าจิตวิญญาณของข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดกาล คอยนำทางให้เจ้าก้าวเท้าอยู่ในหนทางแห่งแสง เจ้าจงพิทักษ์รักษาความเร้นลับที่ข้าได้ทิ้งไว้ให้แก่พวกเจ้า และจิตวิญญาณของข้าจะคอยพิทักษ์รักษาพวกเจ้าตลอดชีวิตอย่างแน่นอนที่สุด จงทำลงความมุ่งหมายทัศนะของเจ้าตลอดกาลไปบนหนทางสู่ภูมิปัญญารู้แจ้ง จงให้แสงสว่างเป็นเป้าหมายของเจ้าตลอดไป โซ่ตรวนมิอาจผูกมัดจิตวิญญาณของเจ้าไว้ในด้านที่มืดมิด จงปลดปล่อยปีกให้เป็นอิสระเสรี ให้มันได้โบยบินไปสู่ดวงดารา ณ บัดนี้ข้าจะจากเจ้าไปสถิตอยู่ในวิหารอมันทิ จงเป็นบุตรของข้าในชีวิตนี้และชีวิตต่อต่อไป ยุคสมัยนั้นจะมาถึงพวกเจ้าเช่นกัน เมื่อนั้นเจ้าจะเป็นอมตะ มีชีวิตอยู่จากยุคสู่ยุค เป็นแสงสว่างท่ามกลางมวลมนุษยชาติ เจ้าจงพิทักษ์รักษาหนทาง เข้าสู่วิหารแห่งอมันทิ เจ้าจงพิทักษ์รักษาความลับที่ข้าได้ซ่อนไว้ท่ามกลางเจ้า อย่าปล่อยทิ้งภูมิปัญญารู้แจ้ง ให้ล้าหลัง เป็นคนป่าเถื่อน ความรักของเจ้าที่จะพิทักษ์รักษาไว้สำหรับเขาผู้ที่ค้นหาแสงสว่าง บัดนี้ข้าจะจากไปแล้ว เจ้าจงได้รับพรของข้า และจงดำเนินไปตามทางความรู้แจ้งแห่งแสงสว่าง จงผสานจิตวิญญาณของเจ้า อยู่ในสารัตถะแก่นแท้อันยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งเดียวกันกับแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ ที่ปลดปล่อยเจ้า เป็นจิตสำนึกตระหนักรู้ เจ้าจงเรียกหาข้าเมื่อเจ้าต้องการ ใช้ชื่อข้า3 ครั้งในแถวเรียงกันนี้ เชควเทส อาเรริส วอลมาไลส์ จบแผ่นที่ 12 พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับคัมภีร์มรกตแผ่นที่ 13 ขอให้ทุกท่านได้เกิดการตื่นรู้ ได้ยกระดับจิตวิญญาณ และได้เชื่อมต่อกับองค์ความรู้แห่งขุมทรัพย์พลังงาน ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่าน ที่กดถูกใจ กด Subscribe แชร์สารอันศักดิ์สิทธิ์นี้ส่งต่อให้ผู้คนได้รับพลังงาน ได้ตื่นรู้ต่อไป สวัสดีค่ะ